สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่มาแรงและถูกพูดถึงมากที่สุดคันหนึ่งในตลาดโลกและในเมืองไทย นั่นก็คือ BYD Atto สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถไฟฟ้าที่หลายคนกำลังจับตามองว่าจะยังคงเป็นเจ้าตลาดต่อเนื่องจากความสำเร็จในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้หรือไม่ แล้วรุ่นใหม่ที่เพิ่งอัปเดตนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้าง วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียด เหมือนนั่งคุยกับเพื่อนเลยครับ เริ่มกันตั้งแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุด นั่นก็คือดีไซน์ภายนอกของ Atto สาม ที่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้รับการปรับโฉมเล็กน้อย หรือที่หลายคนเรียกว่า facelift จุดที่หลายคนสังเกตได้ทันทีคือชุดไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่มีความเฉียบคมกว่าเดิม เส้นไฟ Daytime Running Light ดูดุดันขึ้น และเข้ากับกันชนหน้าที่ออกแบบใหม่เล็กน้อยเพื่อเพิ่มความรู้สึกสปอร์ตมากกว่าเดิม เส้นสายบนฝากระโปรงก็ถูกปรับให้มีมิติขึ้น พอแสงกระทบแล้วดูมีพลังไม่เรียบจนเกินไปส่วนด้านท้ายก็มีไฟท้าย แอล อี ดี แบบเชื่อมยาวเต็มความกว้างของตัวรถที่ทำให้ดูทันสมัยและแตกต่างจากรถในคลาสเดียวกัน ล้ออัลลอยก็เปลี่ยนดีไซน์ใหม่เน้นความโฉบเฉี่ยวแต่ยังคำนึงถึงอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้านลม เวลาเห็นวิ่งบนถนนก็มีเอกลักษณ์เฉพาะที่บอกได้เลยว่า นี่คือ BYD Atto สาม รุ่นใหม่ล่าสุดแน่นอน เรื่องขนาดตัวรถยังคงอยู่ในกลุ่ม Compact เอส ยู วี หรือรถ Crossover ที่ขับง่ายในเมืองแต่ก็ยังมีพื้นที่กว้างพอสำหรับครอบครัว ตัวเลขความยาวประมาณ สี่จุดห้า เมตร กว้างเกือบ หนึ่งจุดเก้า เมตร และสูงเกือบ หนึ่งจุดหก เมตร ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังพอดีไม่ใหญ่จนเกินไปเวลาเข้าซอยแคบหรือจอดในคอนโด แต่ก็ไม่เล็กจนอึดอัดเวลาเดินทางไกล มาที่เรื่องสมรรถนะกันบ้างครับ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของรถไฟฟ้า Atto สาม ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้า ให้กำลังสูงสุดราว หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สองร้อย แรงม้า และแรงบิดทันทีที่เหยียบคันเร่งมากกว่า สามร้อย นิวตันเมตร ข้อดีของรถไฟฟ้าคือการตอบสนองที่ฉับไว เวลาจะเร่งแซงหรือออกตัวจากไฟแดงก็ทำได้ทันใจ การขับขี่ในเมืองเลยสนุกและไม่รู้สึกอึดอัดเลยครับ ความเร็วสูงสุดทำได้ราว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน สำหรับแบตเตอรี่ก็ยังคงใช้จุดเด่นของ BYD คือ Blade Battery ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและความทนทาน มี สอง ขนาดให้เลือกรุ่น Standard Range มีความจุประมาณ ห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้จริงราว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มส่วนรุ่น Extended Range จะมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่กว่า หกสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งถ้าเป็นการใช้งานจริงในเมืองไทยอาจจะลดลงบ้าง ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรและการใช้แอร์ แต่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันแน่นอน การชาร์จก็รองรับทั้งแบบ เอ ซี ชาร์จที่บ้านและแบบ ดี ซี Fast Charge ที่สถานีชาร์จสาธารณะเวลาใช้ชาร์จเร็วจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาที ซึ่งถือว่ารวดเร็วและสะดวกมากสำหรับคนเมืองที่ใช้เวลาหยุดพักหรือทานกาแฟแป๊บเดียวก็ได้ระยะทางเพิ่มอีกหลายร้อยกิโลเมตร ทีนี้มาดูภายในห้องโดยสารครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนชื่นชอบใน Atto สาม ตั้งแต่รุ่นแรกดีไซน์ภายในยังคงคอนเซปต์กายภาพบำบัดและการออกกำลังกาย หรือ Sporty Gym Aesthetic รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างที่จับประตูที่เหมือนกับเชือกออกกำลังกาย เส้นสายบนแดชบอร์ดที่ดูเหมือนกล้ามเนื้อ และไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่เปลี่ยนสีได้เพิ่มบรรยากาศล้ำสมัยเวลาเข้าไปนั่งในรถแล้วรู้สึกไม่เหมือนใครจริงๆเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าวัสดุเป็นกึ่งหนังที่นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีโดยเฉพาะเวลาขับนานๆไม่ปวดหลังง่ายๆด้านหลังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้ใหญ่สามคน มีพื้นที่วางขาเหลือเฟือเพราะพื้นรถไฟฟ้าเป็นพื้นเรียบ ไม่มีอุโมงค์กลางให้เกะกะและยังมีหลังคากระจกพาโนรามิกขนาดใหญ่ที่ทำให้ห้องโดยสารโปร่งโล่งขึ้นอีกระดับ ด้านเทคโนโลยีก็ต้องบอกว่าไม่แพ้คู่แข่งเลยครับ ไฮไลท์คือหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่สูงสุด สิบห้าจุดหก นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน แล้วแต่ความสะดวกของผู้ใช้รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงติดรถที่คุณภาพดีพอสมควร แถมยังมีชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนและพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งให้ใช้งานอย่างสะดวก หน้าจอแสดงผลผู้ขับเป็นแบบดิจิตอลคมชัด ข้อมูลครบถ้วนทั้งระยะทางที่เหลือ การใช้พลังงานความเร็วรวมถึงระบบช่วยขับต่างๆ ในแง่ของระบบความปลอดภัย Atto สาม ปี สองพันยี่สิบหก ยังทำได้ดีมากเช่นเดิมมาพร้อมถุงลมรอบคัน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่สามารถหยุดและออกตัวเองได้ในสภาพการจราจรติดขัด รวมถึงระบบตรวจจับมุมอับสายตาและเตือนเมื่อมีรถวิ่งตัดผ่านด้านหลังตอนถอยออกจากซองจอด สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจเวลาใช้งานจริง ยืนยันได้ด้วยการที่รุ่นนี้ได้มาตรฐานความปลอดภัยระดับ ห้า ดาวจาก Euro เอ็น ซี เอ พี ซึ่งถือว่าเป็นการรับรองที่เข้มงวดระดับโลก ทีนี้มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างครับ สำหรับตลาดในประเทศไทยรุ่น Standard Range ที่มีระยะทางวิ่งประมาณ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เปิดราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือราวๆ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท ส่วนรุ่น Extended Range ที่วิ่งได้ไกลกว่าก็จะมีราคาสูงขึ้นอีกเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับออปชันที่เลือก ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยถือว่าราคาแข่งได้ดีทีเดียวโดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งที่ราคาใกล้เคียงกัน แล้วคู่แข่งที่น่าสนใจมีใครบ้าง อย่างเช่น เอ็ม จี แซด เอส อี วี ที่ราคาถูกกว่านิดหน่อย แต่ในแง่ดีไซน์ภายในและเทคโนโลยีอาจไม่หวือหวาเท่า Atto สาม อีกเจ้าคือ Hyundai Kona Electric ที่มีชื่อเสียงเรื่องคุณภาพและความทนทาน แต่ราคาสูงกว่าพอสมควร Kia Niro อี วี ก็เป็นอีกตัวเลือกที่สมดุลดีทั้งระยะทางและคุณภาพวัสดุ แต่เมื่อเทียบกับ Atto สาม แล้วจุดเด่นของ BYD คือการที่ให้เทคโนโลยีครบเครื่องเสียงและจอขนาดใหญ่รวมถึงดีไซน์ภายในที่มีเอกลักษณ์มากกว่า รถยุโรปอย่าง Volkswagen ไอ ดี ศูนย์จุดสี่ หรือ Tesla Model Y ก็ถือว่าอยู่คนละระดับราคารุ่นเหล่านั้นแพงกว่าพอสมควรทำให้ Atto สาม ยังถือว่าเป็นรถที่เข้าถึงง่ายกว่าในตลาดไทย หากมองในแง่การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน จุดแข็งของ Atto สาม คือการที่มีระยะทางเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองใหญ่ ใช้งานไปกลับบ้านที่ทำงานวันละ ห้าสิบ กิโลเมตร ชาร์จ สองถึงสาม วันครั้งก็เหลือเฟือ และถ้าเดินทางออกต่างจังหวัดบ้าง ก็ยังจัดการได้ไม่ยากด้วยเครือข่ายสถานีชาร์จที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในไทย อีกทั้งการที่ BYD มีการรับประกันแบตเตอรี่ยาวนานหลายปี ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ในเรื่องความทนทาน เมื่อมองภาพรวมแล้ว BYD Atto สาม ปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถไฟฟ้าที่เหมาะกับคนที่ต้องการรถครอบครัวขนาดกระทัดรัด ดีไซน์ทันสมัยภายในแปลกใหม่ไม่เหมือนใครเทคโนโลยีและความปลอดภัยครบระยะทางใช้งานจริงตอบโจทย์และราคาก็ยังจับต้องได้มากกว่ารถไฟฟ้าหลายรุ่นในตลาด ถ้าคุณกำลังหารถคันแรกที่เป็น อี วี หรืออยากเปลี่ยนจากเครื่องยนต์สันดาปมาลองไฟฟ้า Atto สาม ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ทำให้คุณไม่ผิดหวัง สุดท้ายนี้ผมอยากบอกว่าการเลือกซื้อรถไฟฟ้าควรพิจารณาจากการใช้งานจริงของตัวเองเป็นหลัก ถ้าคุณอยู่ในเมืองมีจุดชาร์จสะดวกและวิ่งไม่ไกลมากทุกวัน Atto สาม จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นประหยัดขึ้นและยังได้เทคโนโลยีล้ำๆที่รถเครื่องยนต์สันดาปทั่วไปไม่มีให้ แต่ถ้าคุณเป็นสายเดินทางไกลบ่อย อาจต้องเผื่อแผนการชาร์จหรือมองหารถรุ่นที่มีแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้น นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ BYD Atto สาม ปี สองพันยี่สิบหก รถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงในเมืองไทยและทั่วโลก หวังว่าสคริปต์นี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อรอชมรีวิวและข้อมูลรถใหม่ๆกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ